Nissan Almera ทุกรุ่นใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมทอง ห้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.Erawan สาขานครปฐมนะครับ วันนี้นะครับบูมจะมาบอกกิจกรรมดีๆของทางนิสสันเรานะครับนิสสัน ช.Erawan ของเราตอนนี้ได้จัดกิจกรรมนะครับนิสสัน Test Drive Day นะครับมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบหก นะครับ กิจกรรมภายในงานนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ test drive นะครับเรานะครับให้บัตรกำนัลของลูกค้านะครับโลตัสสองร้อย บาทนะครับ พร้อมร่มนิสสันหนึ่งคันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับออกรถกับนิสสัน ช.Erawan ของเรานะครับ ได้รับทองครับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ นิสสัน Almera ของเรานะครับคันนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับของแถมครบนะครับ และก็ได้รับทองพันบาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ เบอร์และไลน์ของบูมอยู่หลังท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ